ใช่ แล้วมันก็กระเด็นใส่
สุกนะคะเพื่อนๆ สุกแล้วยายว่าสุกแล้วแหละตรงนี้
อืม ใช่ หนูก็ว่าเหมือนกัน
ตอนนี้สุกแล้วก็จะไปทำของโอนี้น่าจะสุกแล้วแหละ เพราะว่ามันนานแล้วแหละ สุกแล้วแหละ เพราะว่าน่องใหญ่น่องใหญ่ก็เลย่
ใช
น่องใหญ่ก็เลยกลัวมันคงจะสุกนะคะเพื่อนๆคงจะสุกนะจ๊ะ เพราะว่าเริ่มเลยที่นึงแกงที่นึงนู่นไปแกงนู่นไปหม้อแกงไปหม้อแกงทางนี้สุกแล้ว
อื ม อืม นี่หม้อแกง
ยำเร็ว ยังไม่ได้เก็บ เครื่องหอมไว้เลยนะจ๊ะ ยำเร็ว ยังไม่ได้เก็บ เครื่องหอมไว้เลยนะจ๊ะ ทางนี้น่องไก่ใหญ่ๆของโอมินนะคะ
ใช่แล้วก็ค่อยไปผ่าอีกรอบหนึ่ง
เนี่ย
ใช่ ใช่
ยายว่าของโอมินได้ที่แล้วนะ น่าจะสุกแล้วเนาะ หอมแล้วนะคะหอมแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ
ไปกิน
ที่
ใช่ แล้วมันก็กระเด็นใส่
เริ่มเดือดแล้วค่ะเริ่มเดือดแล้วจ้า ต้มไก่ต้มไก่ มีวันนี้ต้มไก่ทอดไก่ น่องไก่ตัวใหญ่ๆ
ไปกิน ใช่ แล้วมันก็กระเด็นใส่ ได้กินไหม
อันนี้จะต้มอันนี้
อันนี้
จะต้มแต่ต้มไก่ใส่
อื
มะเขือ
ม
โรยด้วยนะคะพริกโรย พริกขาวนะคะเนาะ ใส่พริกโดดด้วย ของน้องโอนินนะคะ ใส่พริกโรย หอมแล้วนะคะหอมแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ ทางนี้น่องไก่ใหญ่ๆของโอนินนะคะ
ใช่แล้วก็ค่อยไปผ่าอีกรอบหนึ่ง ใช่ ใช่
ทางนี้น่องไก่ใหญ่ๆของโอนินนะคะ
ใช่แล้วก็ค่อยไปผ่าอีกรอบหนึ่ง ใช่ ใช่
ใช่เนื้อไก่จ้าเนื้อไก่นะคะ วันนี้แกง ไก่นะจ๊ะแกงไก่จ้าใช่เนื้อไก่จ้าเนื้อไก่นะคะ วันนี้แกง แกงไก่นะจ๊ะแกงไก่จ้าคงจะสุกนะคะเพื่อนๆคงจะสุกนะจ๊ะ เพราะว่าเริ่มมะขามเปียกด้วยมีมะขามเปียกด้วย แล้วก็จะใส่ไก่ลงไปเริ่มเดือดแล้วค่ะเริ่มเดือดแล้วจ้า ต้มไก่ต้มไก่ มีวันนี้ต้มไก่ทอดไก่ น่องไก่ตัวใหญ่ๆสุกนะคะเพื่อนๆ สุกไก่แล้วยายว่าสุกแล้วแหละตอนนี้
อืม ใช่ หนูก็ว่าเหมือนกัน
ตอนนี้สุกแล้วก็จะไปทำแล้วว่าของเองได้ที่แล้วนะ น่าจะสุกแล้วเนาะ เริ่มเดือดแล้วค่ะเริ่มเดือดแล้วจ้า ต้มไก่ต้มไก่ มีวันนี้ต้มไก่ทอดไก่ น่องไก่ตัวใหญ่ๆแล้วว่าของเองได้ที่แล้วนะ น่าจะสุกแล้วเนาะ ต้ม ใส่น้ำเยอะๆคนเฒ่ามักซดน้ำค่ะมันมีมะขามเปียกืด้วยมีมะขามเปียกด้วย
อ ม
แล้วก็จะใส่ไก่ลงไป
ได้กินไหม
อันนี้จะต้มอันนี้จะต้มจะต้มไก่ใส่
อันนี้ อื
มะเขือให้
ม
สุกนะคะเพื่อนๆ สุกไก่แล้วยายว่าสุกแล้วแหละตอนนี้
อืม ใช่ หนูก็ว่าเหมือนกัน
ตอนนี้สุกแล้วก็จะไปทางนู้นที่นึงแกงที่นึงนู่นไปแกงนู่นไปหม้อแกงไปหม้อแกงทางนี้สุกแล้ว
อื ม อืม นี่หม้อแกง
มะขามเปียกด้วยมีมะขามเปียกด้วย
อืม
แล้วก็จะใส่ไก่ลงไป
ไปกิน ใช่ มันก็กระเด็นใส่
มะขามเปียกด้วยมีมะขามเปียกด้วย
อืม
แล้วก็จะใส่ไก่ลงไป เปิดไฟอีกนิดนึงเร่งไฟอีกนิดหน่อยเนาะเพื่อนๆ เดี๋ยว สักครู่ก็ของน้องโอนินนะคะ ใส่พริกลอโอ้ทางนู้นน่องไก่ใหญ่ๆของโอนินนะคะ
ใช่แล้วก็ค่อยไปผ่าอีกรอบหนึ่ง
เนี่ย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
สุกนะคะเพื่อนๆ สุกไก่แล้วยายว่าสุกแล้วแหละตอนนี้
อืม ใช่ หนูก็ว่าเหมือนกัน
ตอนนี้สุกแล้วก็จะไปทำ หอมแล้วนะคะหอมแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ
ไปกิน ใช่ มันก็กระเด็นใส่
บ๊ายบายนะคะ นู่นที่นึงแกงที่นึงนู่นไปแกงนู่นไปหม้อแกงไปหม้อแกงทางนี้สุกแล้ว
อื ม อืม นี่หม้อแกง
ยำเร็ว ยังไม่ได้เก็บ เครื่องหอมไว้เลยนะจ๊ะ นู่นที่นึงแกงที่นึงนู่นไปแกงนู่นไปหม้อแกงไปหม้อแกงคงไม่สุกแล้ว
อื ม อืม นี่หม้อแกง
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า สุกแล้วเดี๋ยวยายละเอียดจะเอิ่นกินได้ค่ะเด้อตอนนี้กำลังเดือดร้อนๆเลยจ้าของโอนี้น่าจะสุกแล้วแหละ เพราะว่ามันนานแล้วแหละ สุกแล้วแหละ เพราะว่าน่องใหญ่น่องใหญ่ก็เลย่
ใช
น่องใหญ่ก็เลยเกลือไม่ค่อยด้วยนะคะพริกโรย พริกขาวนะคะเนาะ ใส่พริกโดดด้วย บ๊ายบายนะคะ
ไปกิน
มันก็มันจะได้ที่ทุกอย่างนะ
ใช่ แล้วมันก็กระเด็นใส่
ของน้องโอนินนะคะ ใส่พริกรอสุกนะคะเพื่อนๆสุกแล้วยายว่าสุกแล้วแหละตอนนี้
อืม ใช่ แล้วก็ว่าเหมือนกัน
สุกแล้วก็จะไปทานน้ำเร็ว ยังไม่ได้เก็บ เครื่องหอมไว้เลยนะจ๊ะ
แม่นี่ใส่อะไรบ้างแม่
ตำพริกหอมกระเทียมใส่ลงไปข่าตะไคร้
แล้วก็
มาแล้วก็ ทางนี้น่องไก่ใหญ่ๆของโอนินนะคะ
ใช่แล้วก็ค่อยไปผ่าอีกรอบหนึ่ง
เนี่ย
ใช่ ใช่
บ๊ายบายนะคะ โรยด้วยนะคะพริกโรย พริกขาวนะคะเนาะ ใส่พริกโดดด้วย คงจะสุกนะคะเพื่อนๆคงจะสุกนะจ๊ะ เพราะว่าเริ่มเลย หอมแล้วนะคะหอมแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ เริ่มเดือดแล้วค่ะเริ่มเดือดแล้วจ้า ต้มไก่ต้มไก่ มีวันนี้ต้มไก่ทอดไก่ น่องไก่ตัวใหญ่ๆแล้วว่าของอินได้ที่แล้วนะ น่าจะสุกแล้วเนาะ
ได้กินไหม
อันนี้จะต้มอันนี้จะต้มจะต้มไก่ไก่เขียว
อันนี้ อื
เขียวที่
ม
ทางนี้น่องไก่ใหญ่ๆของโอนินนะคะ
ใช่แล้วก็ค่อยไปผ่าอีกรอบหนึ่ง
เนี่ย
ใช่ ใช่
นู่นที่นึงแกงที่นึงนู่นไปแกงนู่นไปหม้อแกงไปหม้อแกงคงไม่สุกแล้ว
อื ม อืม นี่หม้อแกง
มะขามเปียกด้วยมีมะขามเปียกด้วย
อืม
แล้วก็จะใส่ไก่ลงไปอีกแล้วนะจ้าวันนี้ มีทั้งแกงแล้วก็
ไก่
น่องไก่ใหญ่ๆของพี่โอนินนะคะ
ใช่ มีตุ๊กแกง
ข้างในก็มันจะเข้าที่ทุกอย่างเลย
ไปกิน ใช่ แล้วมันก็กระเด็นใส่
โรยด้วยนะคะพริกโรย พริกขาวนะคะเนาะ ใส่พริกโดดด้วย ของโอนินน่าจะสุกแล้วแหละ เพราะว่ามันนานแล้วแหละ สุกแล้วแหละ เพราะว่าน่องใหญ่น่องใหญ่ก็เลย
ใช่
น่องใหญ่ก็เลยกลัวไม่
แม่นี่ใส่อะไรบ้างแม่
อ๋อตำพริกหอมกระเทียมใส่ลงไปข่าตะไคร้
แล้วก็
แล้วก็บ๊ายบายนะคะ เริ่มเดือดแล้วค่ะเริ่มเดือดแล้วจ้า ต้มไก่ต้มไก่ มีวันนี้ต้มไก่ทอดไก่ น่องไก่ตัวใหญ่ๆ
ไปกิน ใช่ แล้วมันก็กระเด็น